สวัสดีค่ะ มาอีกหนึ่งคลิปนะคะ สาวลพบุรีคนนี้คนเดิมเพิ่มเติมกับศรีธัญญาปุ๊บปวงและจักหน่อยนะคะ เจ้าเบิงนี่ต้นอีหยังนี่ ต้น หนูก็ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรนะคะว่าเป็นอัน บักอันนี้อีกบ่นะคะ ก็ พาออกมาเดินเล่นข้างนอกบ้านนิดนึงนะคะ พาออกมาเดินเล่นข้างนอกบ้าน นี่คือต้น จะให้ดูนะคะ ต้นนี้คือต้นแอปเปิลแดงนะคะ ไม่แดงเท่าไหร่ อร่อย ต้นนี้อร่อยมากๆเลย อร่อยที่สุดในสามโลกคือกันนะคะ เดี๋ยวจะเป็นลูก ถ้าเป็นลูกแล้ว กรอบด้วยนะคะ พี่น้องนี่ต้นนี้ต้นใหญ่ต้นนี้ ตอนแรกว่าจะโค่นทิ้งแล้วอ๋อมันอร่อย มันกรอบนะคะ กรอบมากกำลังออกดอกเลยนะคะกำลังออกดอก ปีนี้ก็คงจะดกเช่นเคยนะคะ พี่น้อง ปีนี้มันก็คงจะดกเช่นเคยนะคะ ก็ นะ คลิปนี้พามาเที่ยวนะคะ พามาเที่ยวรอบบ้านพี่น้องค่ะ พามาเที่ยวรอบบ้าน บ้านค่อยก็มีค่ะต้น <laughs> นี่ดอกกำลังสวยๆเลยพี่น้องดู ดูดอกกำลังสวยๆเลยพี่ ดอกกำลังสวยๆเลยอุ้ยดอกขาวสวย เหมือนดอกไอ้นี่เลยพี่น้องเอ้ยนะ เหมือนดอกอะไรนะ เขาเรียกดอกอะไรอะ ดอกซากุระ แต่ไม่ใช่ค่ะ นี่คือ <laughs> ดอก แอปเปิลนะคะแอปเปิลรู้จักบอฮะ ซุมอันอีปาตู้มึงรู้จักแอปเปิลหรือเปล่าบ่เคยกินนะมั้งอีปาตู้บ่เคยกินนะคะ มันถึงได้ออกมาแซมแพมสาระแนไปซะทุกเรื่อง เบิ่งเอาค่ะเบิ่งเอานะคะรัง อันนี้คือไร่นะคะ ที่ให้เขาเช่านะคะแบบคุณปู่ให้เช่านะคะ ให้ คนเลี้ยงวัวเช่าตัดหญ้า ตรงนี้เป็นพื้นที่ให้เขาเช่าตัดหญ้ายาวไปจนพูนฮอดอันมองรถพุ่นนะติดฮอดรถมันไปถึงพุ่นพุ่นเนี่ยที่นี้ทั้งแปลงเป็นของปู่กับย่านะคะ ก็ ไม่รู้สินะ เพิ่นมีลูกผู้เดียวพี่น้องคะ มีลูกคนเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวดูกันว่า ที่แปลงนี้หลังจากที่แบ่งมรดกกันเสร็จแล้วเนี่ย มันจะตกเป็นอันของ พวกค่อยแล้วค่อยก็จะเอามาทำอะไรกันคะเอามาทำไร่ทำสวนกันนี่แหละค่ะนะคะ คงจะไม่ให้เช่านะคะ ก็คงจะมาขยายทำนู่นทำนี่นะคะ ก็เดี๋ยว จะ ให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบ้านผึ้งนะคะ ให้ดูบ้านผึ้งว่าที่บ้านเลี้ยงผึ้งจริงไหมยังไงเอ่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะแต่มันเข้าใกล้ไม่ได้นะคะมันเข้าใกล้ไม่ได้เพราะมันยานมันต้อยเอานะคะ นี่ค่ะ นี่คือบ้านผึ้งนะคะกำลังออกมาทำกินเลยก็กำลังออกมาหาดอกไม้เลยนะคะ แต่ตอนนี้ดอกไม้ของเรายังไม่ขึ้นมันก็จะไปกินดอกไม้สีเหลืองๆนู้นนะคะ เห็นบัวคอยปกล้าเขาใกล้คอยย่าน ย่านแหงย่านพดโพบักโมบักแตงพี่น้องคะนะคะ ยังไงก็นี่แหละนะคะ ชีวิตสาวลพบุรีก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็จะอยู่บ้านทำนู่นทำนี่ ตอนนี้ปล่อยให้ลูกกับสามีทานข้าวกันอยู่ เราก็เลยออกมาเดินเล่นนะคะ เห็นอากาศดีๆ ก็ออกมาย่างเล่นเฮ็ดคลิปสนุกสนานป๊าดโมเบิ่งไกลๆคืองามแท้ต้นบักแอปเปิลน่ะนะเห็นว่าพี่น้องโอ้ตายนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ คลิปนี้อาจจะ ไม่กี่นาทีก็ฝากด้วยพาชมแล้วนะบ้านผึ้งแล้วก็พื้นที่ที่ให้เขาเช่าตัดหญ้าให้วัวนะคะ ตัดหญ้าให้วัวนมนะคะ แล้วก็ไม่ต้องอยากรู้นะคะ ว่าดิฉันอยู่ส่วนไหนของ เยอรมันนะคะ รู้แค่ว่า ก็พอจะมีจะกินอยู่นะคะ ไม่อดตายอยู่พอทำมาหากินได้นะคะ อีพวกที่มโนติ่งแตกทั้งหลายก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ยังไงสาวลพบุรีขอลงคลิปไว้แค่นี้ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาเชื่อมชม ช่องของสาวลพบุรี แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ของสาวลพบุรีก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มีมาดามแซบนะคะ น้ำปลาร้าที่อร่อย ในสามโลกนะคะ แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ของลุงป้านะคะ TP Skin นะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีมเซรั่ม เจลล้างหน้า แล้วก็เจลอาบน้ำนะคะ รวมไปถึงซีปรัตตอนนะคะ ใครที่ชอบดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็รีอานะคะ ใครที่เป็นผู้หญิงที่ มีรูปร่างท้วมนะคะ จัดไปเลยค่ะ จัดเลอาไปเลย ช่วงนี้กำลังโปรนะคะ ไปจัดกันคนละโปรละโปรนะคะ แม้แต่ชามรีพีชนะคะ ดีท็อกลำไส้นะคะ ไปเลยค่ะ ไปล้างสารพิษกับ ชามรีพีชนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยเด้อพี่น้องปองไปค่ะ ไปจัดกันคนละโปรละโปรในนามแหม่มสารพัดยำ และเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ ได้มาจากการขายของนะคะ ที่เมืองไทยนะคะแหม่มบอกเลยว่าแหม่มจะพาไปFC ไปทำบุญนะคะ ทุกบาททุกสตางค์นะคะ ได้เท่าไหร่ไปทำบุญเท่านั้น ถ้าไม่พอเราโปะของเราไปด้วยนะคะ ก็ไม่ได้ให้ FC มาบริจาคว่าต้องบริจาคให้ข่อยนะคะข่อยขายของได้ข่อยก็จะไปเฮ็ดบุญนะคะ ให้เด็กด้อยโอกาสนะคะเพื่อจะได้พัฒนาสมองอันซุม ผีพวกอันนั่นแล้วก็จะได้สวดอะไรส่งบุญกุศลไปให้มันหลุดพ้นสักทีนะคะ จากติ่งมโนของมันนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาดูนะคะ ยังไม่รู้ตัวตนของสาวลพบุรี ก็คอมเมนต์แบบสุภาพนะคะ แล้วก็ใครที่คอมเมนต์ไม่สุภาพไม่รับประกันนะคะไม่รับประกันด้วยนะคะ คอมเมนต์ก็คอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพสุภาพนะคะ ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าสาวลพบุรีจะติดต่อได้ยังไง ไปที่ Facebook เลยนะคะแหม่มไม่ใช่แหม่มนะคะ สาระแนยำจัดจ้านในย่านนี้ หรือแอดไลน์มานะคะ MAMJA 1ตอง8นะ ไม่ใช่1ค่ะ9ตอง8นะคะ กดเลยนะคะ แอดไลน์มาเลยนะคะ ยังไงมันลงคลิปแค่นี้ก่อน บ๊ายบายค่ะ พาชมสวนนะคะ บ๊ายบาย